มาพี่น้อง ลอตโต้พามาเบิ่ง วิธี ไปหาเลือกซื้อมอเตอร์เครื่องซักผ้า ที่สิเอามาเฮ็ดกังหันลมอะนะ รู้จักบ่ เคยเห็นบ่มอเตอร์แบบนี้ อันอันตัวที่ได้มานี่ <coughs> เขาพากันว่า มันเป็นมอเตอร์โตชิบะ นะ หนึ่งร้อยสิบโวลต์ตัวนี้มันสิให้กระแสหลายเพราะว่า แม่เหล็กมันเป็นแม่เหล็กนีโอไดเมียมนะพี่น้อง ถ้าหาได้ก็ให้เอารุ่นนี้ได้แต่ก็ลอตโต้ใส่มานี่มันเป็นรุ่นนี้ แอล จี นะ ได้คือกันพี่น้อง ได้แต่ว่าเอามาใส่งานจริงได้แค่หก หกแอมป์เด้ ตัวนี้ลอตโต้ใส่มานี่ แต่ปีก่อนเกือบปีหนึ่งปลายฤดูฝนพอดี เขาแท้ๆนี่ สี่ห้าพี่น้องแต่ว่าหมุนแห้งเตี๋ยวได้ค่อยได้ปานนั้น หมุนธรรมดาแค่แอมป์สองแอมป์เด้ อันนี้ลอตโต้ใส่มาก่อนผ้าสามเหมือนกัน ผ้าสามใบกังหันนี่หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ก็ได้โวลต์สามสิบกว่าโวลต์ขึ้นอยู่สำหรับมอเตอร์หมุน สี่ห้าหกแอมป์เนี่ย ใหญ่กว่ากันหลายเติบไปเด้ โตชิบะกับมัน แอล จี เห็นปะแต่ว่ามันมันต่างกันตรงนี้พี่น้อง ต่างกันตรงไอ้แม่เหล็กนี่ อันนี้มันมันบ่แม่นมีโอไดเมียมนะ มันก็ได้ไฟอยู่แต่ว่า ความเป็นจริงแล้วมันก็คือแบบ เขาเอ่ยหยังกระแสมันบ่แก่นะ เพราะมันถือกันโหลดมาแล้วมัน มันอยากทื่อนะมันมันบ่สามารถดันแบบคือยังแบบ รถรถน้อยใส่ของหลายแล้วมันนั่นแฮงมันบ่ฮ้อนนะอันนี้ ตอนเราหมุนมือวัดจังซี่มันมันได้อยู่ ได้หกเจ็ดแอมป์อยู่แต่ว่าพอเอาไปใช้งานแท้ๆมันมันมันบ่ฮ้อนนะ ข้อแตกต่างจากตัวนี้ก็คือตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กน้อยนะ ถอดยากอยู่เด้อจักหน่อย เป็นมีโอไดเมียมถ้าหาได้ให้หาตัวนี้ บัดนี้วิธีเลือกซื้อนี่เบิ่งจั่งใดไปไปหาแบบใดว่ามันใส่ได้บ่ใส่ได้เห็นบ่ พี่น้องกันไปหานี่ เขาเอิ้นว่า ไดโอดหาขานี่ไหม น่าจะเป็นบิตไดโอดหรือคนละอันละมั้งนี่ เป็นไดโอดหาขานี่ไม่หาขาแล้วก็มันสิเปลี่ยนจากกระแสไฟกระแสสลับ ของสามเฟสนี่ออกมาเป็นกระแสตรงบวกลบนะ ให้เอามาตรวจเช็คนี่ ได้มาแล้วก็สิสภาพนี้ล่ะสิว่าไม่สิเก่าก็เบิ่งดีๆให้มันหมุนได้นะอย่าให้มันติดมันขัด ถ้ามันเฮาถอดออกเบิ่งข้างในได้ก็ดีไป นี่เฮาถอดเบิ่งบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง มาวัดวัดโวลต์เบิ่ง อันนี้เบื้องต้นไปหาเช็คเบิ่งเอานะ นำร้านของเก่าก็ ถ้าได้ถอดเอาก็บ่กี่บาท สี่ห้าร้อย บ่แพงพี่น้องอันนี้ หมุนเบิ่ง มือหมุนแปลว่ามีโวลต์นี่ก็ว่าผ่านเออมือหมุนมือหมุนธรรมดาก็ สามสิบสี่สิบโวลต์อยู่พี่น้อง เพราะว่าเดิมๆมันมันต้อง เอามาประยุกต์ใส่เด้ มีโวลต์ขึ้นเห็นบ่ ธรรมดาเนี่ยมีโวลต์ ประมาณนี้ เออ นี่ก็ถือว่าผ่านใส่ได้แค่นั้นแหละ หาเลือกซื้อก็ ให้ไปหาตัวนี้แหละสำหรับผู้ใดที่เอามาเฮ็ดกังหันกังหันน้ำก็ได้กังหันลมก็ได้ ให้เป็นตัวมอเตอร์ตัวนี้นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆนี่ มอเตอร์ตัวซิบ้าล่ะเขาว่าเขาว่ากันว่าจังซั่นล่ะเราโตก็บ่เคยไปแงะเอาเที่ยดอกมีแต่หาเสียเอานำหมู่ ผู้ใดมีก็ผู้ใดลงขายก็เสียนำเพิ่นนะ อันดีอันบ่คือกันเด้มันเป็นของเก่าพี่น้องต้องเข้าใจนำ อันนี้ ตัวนี้ ว่ากันเป็นแปดแอมป์ถ้าผ่าสารนี่แปดถึงสิบห้าแอมป์เด้ แต่ว่าสิบห้าแอมป์สิหมุนเร็วเติบเด้ ถ้ามาใส่กังหันลมแท้ๆนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบรอบขึ้นนี่มันก็สิได้อยู่ห้าหกจังซี่นะถ้าเร็วกว่านั้นก็สิเจ็ดแปดนะ เบิ่งของอ้ายเขานะ ตัวนี้ล่ะ พากับพาคือกันนี่พี่น้อง เอามาพา พาคือกัน แบบเดียวกัน ไอ้ของ แอล จี เนี่ยเป็นทองแดง ทองแดงเทียมเด้แต่แต่ข้างในเป็นอลูมิเนียมเด้ เชื่อมยากจังน้อยพี่น้องอันห้านี่ แต่ก็เชื่อมได้คือกันผู้ใดหาตัวนี้บ่ได้ก็ก็เอาตัวนี้ ได้คือกัน ใส่จักสองตัวจังซี่นะ <laughs> แม่นบ่ล่ะมันได้หน่อยเขาก็หาเฮ็ดสองตัวถ้าบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดเองเป็นก็ ก็ดีไป เขาก็หาวัตถุที่วัตถุดิบที่เขาหาได้ในพื้นที่ มันหายากหลายมันแพงเด้ซุมื้อนี้ ว่าขายกันก็เป็นพันบาทเด้นี่ ถ้าเขาซื้อต่อเขาถ้าเขาไปหาเองได้ก็ดีไป วิธีเลือกซื้อเบื้องต้นจำนี้ล่ะ ให้ไปหา ให้แท้ๆให้พี่น้องไปหาเอารุ่นนี้แล้วเด้อ แล้วค่อยมาผ่าตัดเอาสิเอาสามเอาสี่เอาหกแล้วแต่พวกเจ้าแต่ว่าเราตัวแนะนำได้ก็สามนี่สิดีลมค่อยๆเอื้อยๆก็ยังได้ไฟนะ เอาเบิ่งสิใส่ไฟให้เบิ่งบัดนี้ มีไฟบ่ มีโวลต์แล้วมีไฟบ่เบิ่งเด้อ เดิมๆมันก็ได้พี่น้อง บ่ผ่าตัดนี่ก็ได้คือกันแต่อย่าหมุนแรง หลอดไฟสิขาด ปึ๊บ ปึ๊บ จักอันใดบวกจักอันใดลบบัดนี้ติดบ่บ่ เบิ่งหลอดไฟเด้อ เห็นบ่ อย่าหมุนแรงหลายมันสิขาดอันนี้มันหลอดสิบสองโวลต์ เห็นบ่ มันจากเหนือเนี่ยจักหน่อยเด้เฮาผ่าตัดไปแล้วมันก็สิใครเนี่ย แรกๆมันสิเหนือจักหน่อยเห็นบ่โอเคเนาะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ผ่านถ้าเฮาหามาได้ เฮาค่อยมาผ่าตัดเอาเฮ็ดกังหันน้ำกังหันลมก็ได้ เออนี่ผู้ใดมีน้ำก็เฮ็ดน้ำผู้ใดมีลมก็เฮ็ดลมตัวนี้ล่ะ ถ้าอยากให้หาได้ก็เราโตอยากให้หาตัวนี้ ถ้าผู้ใดมีมอเตอร์ส่งมาให้เราโตเฮ็ดเฮ็ดให้ก็ได้นี่ ลด ราคาลงไปอีก สองพัน เหมือนเด้ กังหันลมแท้ๆของลอตโต้เฮ็ดอยู่นี่ เจ็ดพันห้าร้อยมาละ ก็สิเหลือเป็นโครงเป็นใบเหลามงเหลาไม้มื้อนี่เห็นบ่ ประมาณ ห้าพัน เอาไปใส่หน้าฝนเด้อ เอาซ้ำนี่ล่ะมาบอกวิธีเลือกซื้อมอเตอร์ประมาณนี้เด้อให้หาหาได้ก็ให้หาโตชิบะนี่ล่ะ เป็นมันแม่เหล็กมีโอเนเมียมนะใส่งานจริงก็คือว่า กระแสมันแก่มันแก่หมายความว่ามันถึกโหลดมันยังยังมันยังสามารถดันไฟเข้าแบตเตอรี่ได้นะ ตัวนี้มันลอตโต้ใส่มาแล้วนะมันบ่ค่อยอยากผ่าน เด้อถามมุงมูเขาแล้ว อันนี้ลอตโต้ใส่จริงมาแล้วในปีหนึ่ง สี่ห้าหกซ้ำมันละ แอมเด้ ตัวที่อย่างก็ซ้ำกันอยู่วน นี่แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ